ขอแสดงความยินดี โฟมม่อนบุริญ ใจสิงห์คว้ามง WivesThailand ผ่านพ้นไปแล้วกับการค้นหาผู้หญิงสุด active บนเวที WivesThailand ซึ่งจัดขึ้น ณ บีชแอคทีฟไบเทคบางนา เมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมา ดีกรีไม่ธรรมดาจริงๆ สำหรับโฟมม่อนบุริญ ใจสิงห์ผู้คว้ามง1ใน 5 จากการประกวดเวที WivesThailand เป็นหนึ่งนักแสดงหลักจตุรเทพดาวประจำเมืองที่กำลังจะถูกถ่ายทอดไปทั่วประเทศ อีกทั้งยังถือเป็นบุคคลที่เปี่ยมไปด้วยผู้มากความสามารถต่างๆ อาทิ พิธีกรนักร้องนักแสดงอิสระ และยังเป็นผู้กำกับภาพยนตร์พระศรีวลีเด็กชายกะทิ และละครหาธรรมภัยร้ายไพ่รักตัวต้นเหตุอีกด้วย ผลงานอันทรงเกียรติสำหรับองค์กรสาธารณะที่มีชื่อเสียงระดับประเทศอย่าง มูลนิธิพระศรีวลีศิลปินดาราสายบุญ สมาคมสื่อมวลชนออนไลน์ที่รับตำแหน่งอนุกรรมการกรรมการกิจกรรมต่างๆทั่วประเทศ เรื่องราวดีๆ ครั้งนี้ถือว่าการตัดสินใจได้เข้าร่วมประกวดนางงาม WivesThailand อย่างภาคภูมิใจ ถือเป็นการประกวดนางงามคุณแม่ที่เข้มข้น และเป็นที่น่าหนักใจสำหรับคณะกรรมการเป็นอย่างมาก สาวงามทั้ง 16 คนต่างงัดความสามารถและความมั่นใจออกมาแบบไม่มีใครยอมใครพร้อมด้วยเสียงเชียร์และแรงใจจากกองเชียร์อย่างล้นหลาม สำหรับเวที WivesThailand นี้ไม่ได้ตามหาแค่เพียงความสวยเพียงอย่างเดียว แต่ต้องการคนที่มีทัศนคติดีและพลังบวกอีกด้วย โดยผู้ที่ครอบครองมงกุฎ WivesThailand 2025 ได้แก่ไว้ 05 ปวรวรรณ หัตถโชติ คุณหมอสาวผู้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังและความตั้งใจ โดยผู้ชนะ WivesThailand จะได้เป็นตัวแทนประเทศไทย ไปประกวดบนเวทีระดับนานาชาติ มีสซิสโก เวทีนางงามสมรสที่ใหญ่ที่สุด ณ ประเทศจีนในปีหน้าอีกด้วย และขอแสดงความยินดีกับทีม WivesThailand 2025 อีก 4 ตำแหน่งดังนี้ Queen Ambassador WivesThailand 2025 ไว้ 08 ยุ้ย เลอลักษณ์เดชากร Queen Look Winner 2025 ไว้ 03 มอลลี่ อมรรัตน์ สิงห์สิริ Queen Walk Winner 2025 ไว้ 15 หญิง ภักจิรา กุศลทรัพย์เจริญ Queen Talk Winner 2025 ไว้ 13 โฟมม่อน บุริญ ใจสิงห์ มาร่วมกันแสดงศักยภาพผ่านการลงมือทำ พร้อมเปิดประตูสู่ความหวังให้กับผู้หญิงทั่วประเทศ เคารพและเชื่อมั่นในตนเอง พร้อมส่งต่อพลังบวกกับกองประกวด WivesThailand กดติดตามข่าวสารดีๆ เพียงพิมพ์คำว่า นิตยสารศิลปินดาราสายบุญ 1 ไลค์ 1 แชร์ 1 มหากุศลบุญบารมี